สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Non diy ครับ วันนี้ผมได้อ่า power bank มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้เป็นของ Remax นะครับ รองรับ Quick Charge นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ บวก พี ดี สิบแปด วัตต์ Max นะครับ แล้วก็จะมี adapter นะครับ เป็นทั้ง adapter ในตัวนะครับ สามารถชาร์จไฟตัวเองได้นะครับ จะมีอ่าหัวชาร์จนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่หัวชาร์จ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กตัวผู้นะครับ นี่สามารถปรับออกได้ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จในตัวนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ของ Type C กับ iPhone นะครับ แล้วก็มีขาตั้งนะครับ ขาตั้งด้วย โอ้โห มีครบเลยนะครับ ในตัวเดียวนะครับ จบเลยนะครับ ตัวนี้เอ่อสอง input อ่า แล้วก็สี่ output นี่อย่างที่บอกนะครับ สี่ output สอง input นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ข้อดีของมันนะครับ ตัวเมื่อกี้ก็คือ ข้อดีของมันนี่เวลาเราชาร์จไฟเข้าได้นะครับ ชาร์จไฟเข้าตรงช่อง ยู เอส บี C นะครับ ตัวนี้ มันสามารถเป็นในตัวแบตเตอรี่มันนะครับ รองรับ quick charge นะครับ เวลาเราชาร์จไฟเข้าให้มัน มันจะชาร์จเร็วนะครับ รองรับกับ adapter ที่มี quick charge นะครับ <laughs> ตัวมันก็เป็น quick charge อยู่แล้ว แล้วก็มันสามารถรองรับการชาร์จเข้าแบบ quick charge ได้นะครับ แล้วก็เวลาที่มันกำลังทำการเสียบปลั๊กชาร์จตัวเอง แล้วเราเอาไปชาร์จนะครับ เสียบ ยู เอส บี นะครับ ตรงสีส้มๆนะ ยู เอส บี ออกไป หรือว่า ยู เอส บี ธรรมดาเนี่ยออกไป มันก็จะจ่ายไฟแบบปกตินะครับ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ มันจะไม่ปรับเป็นอ่า quick charge นะครับ มันเป็นการป้องกันตัวมันเองครับ เพราะมันกำลังชาร์จไฟเข้าด้วย แล้วก็มันจะไม่จ่ายไฟที่สูงเกินไปนะครับ ตัวนี้ ก็น้ำหนักก็ถือว่าพอดีเลยนะครับ ตอบโจทย์สำหรับใครที่ออกเดินทางไปเที่ยวพกพาสะดวกตัวเดียวจบเลยนะครับ ไปทำงานนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอม เดี๋ยวผมจะทำงานทดสอบหลายๆแบบ ทดสอบความอึด แล้วก็ทดสอบว่าจ่ายไฟ ได้จริงไหม quick charge แล้วก็ กระแสเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ มาดูกันนะครับ โอเคนะครับ ผมพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีมีแต่ภาษาจีนนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ กับ Remax หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมนะครับ ครบในตัวเดียว โอเคนะครับ ต้องขออภัยด้วย พอดีโทรศัพท์ที่ใช้ถ่าย มันต้องเอาไปทดสอบให้เพื่อนดูนะครับ ไอ้นี้ที่เอามาถ่าย มันเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่า ภาพไม่ชัด ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวผม จะมารีบทดสอบให้เพื่อนดูนะครับ แบงค์ตัวนี้รองรับ Quick Charge สามจุดศูนย์ ไหม กับโทรศัพท์ Xiaomi สิบเอ็ด Xiaomi สิบ ที Pro นะครับ นะครับ แล้วก็สายก็เป็นสายเดิมนะครับ จากโรงงานเลย โอเค เดี๋ยวเราทดสอบเลย เดี๋ยวมันจะ ภาพ นะครับ โอเค เทส ขึ้นคำว่าชาร์จด่วนนะครับ ไม่ขึ้นคำว่าเทอร์โบชาร์จนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจ่ายไฟกี่โวลต์นะครับ เจ็ดโวลต์นะครับ แปดโวลต์แล้ว หนึ่งจุดสองหก แอมป์ แล้วก็สิบวัตต์นะครับ สิบจุดสาม วัตต์นะครับ แล้วก็ไฟมันจะบอกสถานะว่า ถ้าขึ้น quick charge มันจะเป็นสีแดงๆตรงนี้ นี่ครับบน อ่า โอเค ถ้าเราชาร์จแบบธรรมดามันก็จะไม่ขึ้นนะครับ นี่ ก็แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ มาทดสอบอีกนะครับ ตัวนี้เป็นการชาร์จไฟเข้านะครับ โดย ตัวมันเองนะครับ แล้วก็เราจะใช้สาย ชาร์จนะครับ อัดเข้าไปนะครับ ตรง Type C นะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ผมจะใช้ หัว adapter ตัวนี้นะครับ ของ Arcee นะครับ quick charge นะครับ ชาร์จเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูโวลต์ ดูแอมป์ที่มันเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ แบตเกือบเต็มแล้ว เดี๋ยวถ้าเต็มมันจะชาร์จไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวมาทดสอบเลย ตอนนี้อุปกรณ์ชาร์จพร้อมแล้วนะครับ ไฟมารอที่ห้าโวลต์จุดหนึ่งสี่นะครับ เดี๋ยวทำการชาร์จนะครับ แบบ quick charge นะครับ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ไฟเข้าไปที่ สิบเอ็ด โวลต์จุดเก้า หนึ่งจุดศูนย์ แอมป์นะครับ เดี๋ยวมองไม่ชัด นี่นะครับ สิบสอง วัตต์นะครับ ถ้าไม่ต่อผ่าน ยู เอส บี Test น่าจะให้โวลต์ ที่สูงกว่านี้ แล้วก็แอมป์ที่สูงวัตต์ที่สูงกว่านี้นิดนึงนะครับ drop ลงนิดนึงนะครับ ก็ ตอนนี้มันก็จะขึ้นว่าคำว่า อ่า quick charge ตรงจุดแดงๆนะครับ ตอนนี้มันชาร์จตั้งตัวมันเองแล้วก็ ชาร์จ จาก อ่า ภายนอกนะครับ โอเคนะครับ power bank ตัวนี้รับได้เยอะ แล้วก็ออกได้เยอะ ทดสอบนะครับ แบบโหดๆนะครับ มีโทรศัพท์แล้วก็อุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ที่ใช้ถ่ายนะครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟ นะครับ ตัวขาวๆนะครับ หนึ่งหลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า power bank Remax หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้กับช่องชาร์จ quick charge นะครับ จะจ่ายไฟไปกี่โวลต์นะครับ แล้วก็กี่แอมป์โอเค ทดสอบเลย โอเค ติด ตอนนี้มันจ่ายไฟไปที่ ห้าโวลต์ ห้าจุดศูนย์หก สองจุดหนึ่งสอง แอมป์นะครับ ถ้าผมไม่ใช้โทรศัพท์ตัวนี้ถ่าย มันอาจจะปรับโวลต์เพิ่ม นะครับ พอดีผมใช้ถ่ายด้วยมันก็เลยไม่ปรับโวลต์อย่างที่ผมทดสอบ ตอนแรกให้เพื่อนดูนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ตอนนี้มีอุปกรณ์บางตัวก็น่าจะเริ่มเต็ม โอเคครับ ก็ถือว่าจ่ายไฟค่อนข้างที่จะ แรงนะครับ แล้วก็ให้กระแสได้สูงมากครับ ตอนนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอบโจทย์ได้เลย โอเคนะครับ เมื่อกี้ได้ทำการทดสอบไปแล้วนะครับ ผมก็ทำการอัดบันทึกวิดีโอนะครับ ถ้าตัวมันเองกำลังชาร์จไฟเข้า แล้วเราเอาสาย ยู เอส บี นะครับ ไปจ่ายไฟออกนะครับ มันก็จะเป็นชาร์จแบบธรรมดานะครับ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ ประมาณนี้ ไอ้ตัวนี้ อยู่ที่ตัวนี้มันไม่กินไฟแล้วเพราะมันเต็มแล้วครับ มันอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นะครับ drop ลงนิดหนึ่งครับ ประมาณ สอง วัตต์นะครับ โอเคนะครับ เอ่อมาสรุปกันนะครับ ท้ายคลิปนะครับ สำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ สามารถชาร์จไฟ quick charge ได้นะครับ แล้วก็ชาร์จเข้าให้มันก็ quick charge ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถจ่ายแอมป์ ที่สูงแล้วก็โวลต์ที่สูงนะครับ ตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ทุก แบบนะครับ ตัวเดียวจบนะครับ ก็โอเคนะครับ ถูกใจยังไง ก็ฝากเพื่อนกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิป ครั้งต่อไปนะครับ ก็ผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ